สวัสดีค่ะนักเรียนคาบนี้นะคะ พบกับคุณครูรอฮานาเจ๊เงาะนะคะ วันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมพัฒนาการคิดในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ เรื่องฤฤและการันหันษาค่ะ พร้อมแล้วเปิดหนังสือและทำไปพร้อมๆคุณครูเลยค่ะ โจทย์บอกว่าหาคำที่ซ่อนอยู่ในตารางตามความหมายที่กำหนดให้ จากนั้นเขียนคำอ่านของคำที่กำหนดค่ะ ซึ่งมีดังนี้ค่ะ หน้าตาของตารางจะเป็นแบบนี้นะคะ ทางซ้ายมือนะคะจะเป็นคำที่ซ่อนอยู่ในตาราง ซึ่งมีทั้งหมด สิบ คำด้วยกัน และคำเหล่านั้นมีความหมายอยู่ สิบ ความหมายด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ คำแรกหมายถึงความตาย คำที่สองหมายถึงผู้สั่งสอนวิชาความรู้ คำที่สามค่ะหมายถึงใจ คำที่สี่หมายถึงเรือนอันสง่างาม คำที่ห้าค่ะผู้ที่ถือเพศไว้ผมนุ่งห่มขาว คำที่หกค่ะชื่อวันที่เจ็ดของสัปดาห์ คำที่เจ็ดค่ะวิชาความรู้ คำที่แปดผลที่ได้แล้ว คำที่เก้าค่ะความเห็น และคำสุดท้ายค่ะคือคำที่หมายถึงพระราชาค่ะ และหน้าที่ของเราก็คือเราหาคำที่ซ่อนอยู่ในตารางนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างคำแรกนั่นก็คือคำที่มีความหมายว่าความตายนะคะ ความตายก็คือคำว่ามฤตยูค่ะ นักเรียนสามารถค้นหาคำตอบในหนังสือบทเรียนในหน่วยที่แปดได้นะคะ มฤตยูหมายถึงความตายค่ะ เราก็ใช้ดินสอวงรอบคำที่เราได้นะคะ ข้อนี้นักเรียนก็วงรอบล้อมคำว่ามฤตยูตามคุณครูได้เลยค่ะ และคำอื่นๆนะคะ อีกเก้าคำคุณครูจะเฉลยให้ก่อนนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ซึ่งมันจะตรงกับความหมายด้านขวามือเลยนะคะ หน้าที่ของนักเรียนก็คือวงรอบคำในตารางให้ครบทั้งสิบคำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่ามีคำอะไรบ้าง และคำสิบคำได้แก่ มฤตยู อาจารย์ ฤทัย คฤหาสน์ พราหมณ์ วันเสาร์ ศาสตร์ ลับ ทฤษฎี นฤเบศค่ะ ครบสิบคำเลยนะคะ และสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือข้างล่างนะลูก จะมีเส้นประว่างไว้ใช่ไหมคะ นักเรียนเขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบยาวลงไปเลย ซึ่งทำดังนี้ค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะ มฤตยู เขียนคำว่าอ่านว่ามฤตยูนะคะ และข้อต่อไปก็เขียนยาวลงไปเลย ข้อสอง สาม สี่ ห้า นะคะ คำว่าอาจารย์ ฤทัย คฤหาสน์ พราหมณ์ วันเสาร์ ศาสตร์ ลับ ทฤษฎี นฤเบศนะคะ เขียนยาวลงไปเลย สิบ คำ และอย่าลืมเขียนคำว่าอ่านว่าด้วย และตามด้วยคำอ่านข้างหลัง เป็นคำอ่านที่ถูกต้องนะคะ วิธีการส่งงานนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งเข้ามาในไลน์ของคุณครูเท่านั้นนะคะ และทุกครั้งพิมพ์หรือเขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ของนักเรียนให้เรียบร้อยค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับงานเมื่อสักครู่ นักเรียนลองทำดูนะคะ ค้นหาคำตอบในหนังสือเรียนได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ